การใช้งานแบบเครื่องเดิมไม่ตกแต่งเครื่องเพิ่ม แต่เสริมหล่อด้วย ชุด ท่อไทเทครับผมเป็นชุดท่ออินเตอร์ ทั้งเข้าและออกนะครับแล้วก็เสริมอินเตอร์ใหม่เข้าไปนะครับ สวัสดีครับตู่ S-SPORTY ครับวันนี้ผมจะพามาชมเจ้า isuzu 1.9 นะครับตัว LDA 4 ประตูนะครับวันนี้เป็นเจ้าตัวยอดฮิตเลยครับ ตัวนี้ครับ สีเทาลัมโบนะครับผมวันนี้ครับตัว isuzu ตัวนี้นะครับแต่งอะไร เสริมอะไรไปบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายรายละเอียดกันครับ มาที่ชิ้นแรกครับ ชิ้นแรกครับเป็นสเกิร์ตหน้า นะครับก็จะ ออกแบบใหม่โดยทางค่าย S-SPORTY นะครับออกแบบดูมีมิติใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับตัดสีตัวรถเพิ่มเข้าไปอีกด้นเส้นด้านหน้านะครับ แล้วก็มีสีดำตัดแดงรับเพิ่มเข้าไปอีกทำให้มิติด้านหน้าดูหนาแล้วก็ใหญ่เพิ่มขึ้นครับ ชิ้นต่อมาครับผมจะเป็นตัวครอบกระจังที่ S-SPORTY มีอยู่แล้วนะครับก็ทำเสริมเข้าไปนะครับทำให้ดูหล่อเพิ่มขึ้นไปอีกครับ มีครอบตัว U นะครับตัวนี้เป็นชิ้นงานครอบตัว U ที่ตัดดำเงาแบบดำเงาล้วนครับ มาชิ้นต่อไปเลยครับ ตัวนี้ครับจะเป็นตัวครอบกระจกนะครับ แบบดำเงานะครับตัวนี้รุ่นของตัว LDA จะมีแบบไฟเลี้ยวนะครับเราจะเว้าหลบนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นรุ่น S นะครับก็จะปิดตัวครอบนี้เลยครับผม ด้านบนครับก็จะเป็นตัวครอบเสาอากาศแบบนี้นะครับ ดำตัดแดงแบบนี้เลยนะครับมาดูที่ด้านข้างครับ ตัวสเกิร์ตด้านข้างครับทาง S-SPORTY ได้ออกแบบเพิ่มครับก็ทำให้สเกิร์ตดูใหญ่ขึ้นนะครับด้านข้างก็ดูหนาขึ้นครับทำให้ตัวสเกิร์ตเนี่ยครับดูมีมิติมากขึ้นครับ เจ้าตัวสปอยเลอร์ครับที่ลูกค้า ชมมาว่าสวยครับออกแบบดีไซน์สวยตัวนี้จะทำให้ ไม่โต้ลมนะครับในการใช้งาน มาที่สเกิร์ตด้านข้างหลังครับผม สเกิร์ตข้างหลังนะครับ รวมกันจะมี3ชิ้นจะมีด้านซ้ายนะครับแล้วก็มีด้านขวาแล้วก็ชิ้นหลังกลางนะครับ ชิ้นหลังกลางตัวทาง S-SPORTY ก็ได้ออกแบบใหม่เพิ่มเติมครับให้รับกับตัวด้านหน้าให้มีมิติที่ใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้ดูแข็งแรงทนทานมากกว่าเดิมครับ ตัวชุดแต่งนะครับชุดแต่งที่เสริมจาก ทาง S-SPORTY ได้ตกแต่งนะครับก็จะมี ชุดล้อหลังก่อนเลยนะครับชุดล้อหลังนี้นะครับ ใช้ล้อ 20 นะครับขอบ 20 ทำให้ตัวมิติของรถครับดูไม่เตี้ยเกินไปสเปคของตัวโหลดข้างหลังอยู่ที่3นิ้วนะครับด้านหน้า2นิ้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ด้านหลังครับใส่อะไรเพิ่มเติมให้บ้างจะมีดิสเบรกของ Endless นะครับ4 pot ในส่วนของจานครับขนาดอยู่ที่370มิล ครับผม เดี๋ยวตามมาชมด้านหน้าเลยครับ ด้านหน้าครับตัวนี้ก็จะเป็นแม็ก20เหมือนกันนะครับ ขนาดจานจะอยู่ที่380มิล ครับ เบรก Endless จะเป็น6 pot ครับ ส่วนตัว ฝากระโปรงครับตัวนี้เราจะเป็นฝากระโปรงคาร์บอนซึ่งทาง S-SPORTY ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับยังเป็นฝาคาร์บอน pure คาร์บอนแท้นะครับ เห็นห้องเครื่องหล่อๆแบบนี้ครับ เราทำอะไรไปบ้าง S-SPORTY เน้นการใช้งานแบบเครื่องเดิมไม่ตกแต่งเครื่องเพิ่มแต่เสริมหล่อด้วย ชุด ท่อไทเทครับผมเป็นชุดท่ออินเตอร์ ทั้งเข้าและออกนะครับแล้วก็เสริมอินเตอร์ใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีตัวท่ออินเตอร์ด้านนี้เป็นเลสแล้วก็จะมีท่อกรองอากาศนะครับ แล้วก็มีกรองแห้งครับ รังผึ้งนะครับ มาด้านหลังเลยครับพี่ ที่เท่ที่สุดนะครับ ทาง S-SPORTY ได้ตกแต่งเป็นท่อคู่เพิ่มเติมครับเป็นท่อคู่ปลายไทเทครับเดินเลสทั้งเส้นครับผม ครับ ก็ รายละเอียดเบื้องต้นที่เราได้กล่าวมานะครับทาง S-SPORTY ได้ตกแต่งเพิ่มเติมให้เจ้า isuzu 4 ประตู LDA คันนี้นะครับสีเทาลัมโบใครสนใจ inbox ไปทางที่เพจ S-SPORTY หรือโชว์รูมทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยนะครับวันนี้ตู่ S-SPORTY ขอขอบคุณ ทาง S-SPORTY ที่ได้ให้รถเรามารีวิวเพิ่มนะครับผมตู่ S-SPORTY ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ